วันนี้ม่ได้รับความ,มรักนั้มานะม่าำรักนี้มันก็มากคอยเดี๋ยวจะมาอยู่ตรงนี้ทางท่านควางจะไปไหนมาไหนท่านควางชอบยุ่งกับญาติโยมนะนิสัยนี่เราไป พักอยู่อาสมมันด้วยมันได้ดูตลอดเวลานั้นฉันนึงหันแล้วก็เข้าตลาดแล้วไม่ทราบว่าเวลาเท่าไหร่่โผล่มาเป็นประจังนนจนเราได้เอกใจนี่ยังนี้แต่ทัานนี่เรายังไม่อน,นั้นกันอยกประเภท มันเคยมาอยู่นี่แล้วไปเป็นอย่างนั้นไม่ได้เลยนะ่ไม่สบายจิตใจันเป็นอย่างนั้นดีมันถึงมไม่ได้เป็นการมาปฏิบัติธรรมละอี่เลยยาการนับสกิตออกมาถึงภายนอกกายวัจามันเป็นเรื่องของสังสุงที่เหตุเล เป็นจนเป็นครั้งที่เลือดีองว์ร้อนาพวกมาปฏิบัติระที่เบัตรมาปฏิบัติสรางเราพวกเราท่าน กวาดมือโบมือมาเรียกมาอย่างนั้นทำไมโลกเลียกโลกเลียกเหมือนคนที่หล็กอันดูดิ่งแสดงว่าอาการของท่านทุกอาการมีแา่การต่อสู้ตบป่อยกับวิเลสข้าฟันกิเลสท่านตีไทยเป็นเสียงสงบไม่แสดงอาการวกเลียกเรียกขึ้นมาคืออะไรคือความมีสติของท่าน ท่านรักษาความสงบภายในของท่านและรักษาความสงบเพื่อหมู่เพื่อนด้วยเป็นกิจยาของท่านอย่างนั้นประจําท่านสอนอย่างนั้นประจางนั้นเราก็รู้เลยว่ามันต่างกันอย่างไงบ้างดูที่ใน,นตำหนักตุ้ยาตรงไหนถ้าเทียวยุ่งนั้นเทียวยุ่งนี้ถ้าก่อน่้นเทียนนททสร้างงนี้น ติดต่อก็ยากกระโดงเรืเร่องอะไรนั่นเยี่ออะไรนั่พูดการบ้านการเมืองย,ยุ่งไปหมดมีที่ไหนพูดตรงไหนมีมันเรื่องข้าพิเลศมิเล่านเรื่องของพระข้าพิเลศไม่เล่เรื่องของพระผู้ชนะพิเลศไม่เล่าเรื่องของพระที่ให้พิเลศไปยาวไปยาว แล้วเมื่อเราเรื่องของพระว่าได้หมอบราบหมอบราบเพราะที่เรียกตยมีที่ไหน,นพวกเรามันได้แบบมาจากไหนมาใช่กันมีแต่แบบหมอบราบหมอบราบแบบเรียกตะโกนเรียกที่เกพวกเวทพวกเวทตะโกนเรียกข้าศึกไม่ใช่ทุ่ตามภ,าภ,าภา้าสันข้าศึก จุนจ,าจ้านจุนจ,าจ้านจุนจา้านมนวอร์ทางวันไม่วอร์เวลาไหนนั่งหนูผู้กลากิเลสจุนจ้านจุนจ้านอย่างนั้นเหรอ,อ,หอ,หอดูสิเจ้าของรู้ไหมน่ะอัน,นี่กิเลสวิทยาอย่างนี้เหรอมันเป็นกิยาของกิเลสทำงานมันพาลลกันรู้ออกทำไมร่รู้ถ้าเป็นกิริยาของทำงานจะเป็นดังที่ท่านขเขียนลายในแบบนี้นตำหนักตำรา,านั้นไม่ผิด นั่นแหละดูเราแบบฉบับท่านฆ่าที่หนึ่ท่านฆ่าอย่างนั้นแบบฉบับพวกเราง่าที่หนึ่งฆ่าเอาฆ่าเอาอย่างอย่างที่เป็นทุกวันนี้ดูออกรู้ไหมเราอะกินยานี่มันเป็นเรื่องกินยืมข้าเอาข้าวมันเป็นเรื่องข้าวยืยมมากที่สอนยัง ไม่มีอะไรจะสอนสอนอง่างเพื่อนล้สอนมาจากความแน่ใจด้วยเด็กเคยปฏิบัติมาอย่างนั้นแล้วเคยถูกกิลสตกต่อยมาแล้วก็เคยมา่างโชคชุนเฉพาะปัจจุบันนี้ก่อมันจะบวชมาแนอยู่กับบวชมาเพื่อจะหันหน้ามองดูกิลสไม่เอาหัวให้กิลสตีเอาเดียวยังระยะเริ่มบวชมา แล้วออกปฏิบัติมันก็พอพลาดเลแล้วทำไมจมพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกมีเวลาต่อสูท้ที่ทุกมักทุกน้อยยังกระลุกกรนะเดือกอย่างลมลุกคลานลก็รู้เจ้าของเป็นมาเองหาที่จะตังค์ไม่ได้ไม่มีทางที่จะสูท้ที่เพราะมันหนามันแน่นกำลังมันเยอะ

ข <ge ar> ึนมาอสาาเจนกระทั no ่งตื่นจนถึงหลับความเผลอสติมันเผลอตรงไหนมันไม่เห็นในนี้มันก็เป็นแล้วแน่ชัดว่าสติประเภทนี้ปัญญาประเภทนี้เป็นปัญญาประเภทใดมันก็แน่ ที่เด็กตัวไหนที่จะมาเป็นพันมันไม่มองเห็นเลยแต่ที่เด็กมันฉลาดมันละเอียดแหลมคมทางปติปัญญาไม่ฉลาดแหลมคมมันก็ไม่ทันขอบที่เด็กประเภทนั้นแหละมันจะมาฆ่าเราอีกมาขอโกขอทาอีกต้องคุยเกี่ยวกับค้นหากันจนนี่ก็เป็นนามุนตัวเป็นเกียวมันก็เพิ่ ก็เด,ด,ด็กๆเด็กๆนะถ้าจนกินกี่กี่ดังย่าเตยกระหมูกระเพื่อะความอยากให้รู้อยากเข้าใจเอาจนกระทั่งกินเลืมันไม่ปรากรื้อเรียบต่อหน้าต่อตาต่อใจให้เห็นกระจกมันก็เป็นจีว่านีถึงขนาดที่ว่าเฮ้อโหทำอยู่ที่นี่เหรอทำอยู่ที่นี้ เป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เถอมันอุทานขึ้นมาในใจแล้วไปหาำตำถาที่ไหนเนี้ยไปหาที่ไหนแต่กดสะพานหลขึ้นปากขึ้นเขาเราก็ไม่ทํานีการดําเนินอย่างนั้นในขั้นนั้นแต่มาอพอมาถึงขั้นนี้มันกลับเห็นว่าไปโน้มไปน้เหมือน,ม,นมองอยู่ไกลๆเสียตัวยิ่เด็กกับทำจริงๆมันอยู่ที่ตรงใจมือมันประจักษ์อย่างเงี้ยทำที่ไหนยิ่เเด็กอยู่ที่ไหน นแบบขุดสะพายบาดขึ้นไปนู่นไปนี่ความจริดแท้แท้ที่เด็กที่ไหนทำที่ไหนมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนคำว่าอยู่ที่ไหนก็คือมันกรรมนในมือได้นมดนี่มันก็เป็นล่าของมาสอนเพื่อนมันก็ยังไม่ถึงใจเหมือนพี่เล็กเข้าย้ำย้ำดีในหัวใจเลยหรือพี่เล็กเข้าย้ำดีในหัวใจมันยังดูดดื่มอยู่หรือ ไม่เห็นโทษมันบ้างหรือไม่ตงดื่มดื่มต้งไม่เข็ดไม่หลับทั้งได้มันกล่อมให้มันเหยียบยันหนักเลยเอาอะไรมาให้มันเหยียบมันหนาเลยอไงใจก็มีดวงเดียวได้อะไรไปขนขวายอะไรมาให้มันไม่เหยียบได้ย่ำนั่งหนาเหยียบวันไหนย่ำย่ำวันไหนแหลกอันไหนหลบนั่นก็คือใจดวงเดียวนี่เปลนไม่มีการเสร็จยนหลับไม่มีจิตปักใจบ้างเหรือ โลกมันเหมือนกับปุนกับไฟมันเผาตลอดเลยนยังหน้ากเดินมันถึงมอเลยคนขัางน้ความมีสติสู้จากอะไรจากปีญญาแบบนั้นเันเรื่องของกิเลสทั้งมวมันเป็นเรื่อยได้เรนดันบ้างหาสติประจำไม่มีสติไม่อยู่กับตัวนั่นแหละคือเปิดทางให้กิเลสเข้าแย่ย่ำพุนาจริั สติกัดตัวอย่างน้อยก็ไม่สังสงไม่เปิดทางมากกว่านั้นกับเป็นอะไรไม่ฆ่ากิเลสดูก,กับความมีสติความมีปัญญาปัญญานำมาใช้สิหูต้มแกงกินได้หรอปัญญาโมกิเลสเอาเรามาใช้มันทำม,มันเอาได้รวดเด่เนาะ สวยมากสวยมากจับปุ๊บตรงไหนติดตรงนั้นจับปุ๊บตรงไหนติดตรงนั้นแล้วจับจะติดปัญญามาฆ่าติดทำไมไมันจับไม่ติดนี่เป็นหัวหน,า,น,เนาเป็นปัญหาเด็กตัวสำหรับนักปฏิบัติแล้วได้ยินได้ฟังมาอย่างถึงใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำไมมันจะมางุ่มงามเง่าเง,ง่าเลยนี่ม,มันน่าคิดไหมเหตุนี้ก็ดูที่หัวใจที่คุณรู้ดีแต่แท้มันอยู่ที่ไห ความอุดพ้นพิชัยชนะมันก็อยู่ที่ตรงจุดเดียวกันนี่แี่แจติปัญญาก็ขุดค้นขึ้นมาได้จากที่นี่ที่กิเลสมันขุดค้นอุบายองมันมาหยาบย่ำหงายเรามันก็ค้นออกมาจากที่นี่มันก็มันเกิดที่นั่นมันมีที่นั่นต่ปปิปัญญาเป็นสิ่งที่เกิดได้มีได้ตามหลักธรรมเ่ื่านสอนไว้ว่ามีอยู่ที่นั่นแน่ ใครเป็นผู้อสอนว่าอย่างนี้ไม่ใช่ศาสดาองค์เอกจะเป็นใครอนี่ืม